มติครม.แถลงด่วนออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชมมาตรการในการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็เปิดข้อสั่งการเร่งด่วนเดี๋ยวเราไปติดตามค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสวัสดีท่านสื่อมวลชนทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยคุณศศิการวัฒนจันทร์รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีครับ ปฏิบัติหน้าที่ในวันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรีนัดสุดท้ายนะครับของรัฐบาลชุดปัจจุบัน ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับได้มีการสอบถามกันหลายประเด็นนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการรักษาการหรือว่าการปฏิบัติหน้าที่ของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงต่างๆครับ ว่าตกลงยังคงดำเนินการได้ไปจนถึงวันใดที่ประชุมคณะรัฐมนตรีครับโดยท่านเลขาธิการคณะรัฐมนตรีก็ได้มีการชี้แจงนะครับบอกว่าสามารถดำเนินการไปได้จนกว่าคณะรัฐมนตรีชุดใหม่ จะมีการถวายสัตย์ปฏิญาณตนซึ่งเมื่อใดก็จะต้องยุติการเซ็นเอกสารต่างๆทันทีนะครับ นอกจากนี้ครับ ยังมีการสอบถามในเรื่องของการยื่นบัญชีทรัพย์สินของสสที่เป็นรัฐมนตรีด้วยนะครับว่าจะต้องดำเนินการแบบไหนอย่างไร ซึ่งหลังจากนี้ครับก็คงจะเป็นหน้าที่ของคณะรัฐมนตรีและนายกรัฐมนตรีคนใหม่นะครับที่จะเข้ามาบริหารราชการแผ่นดินตามที่ให้สัญญาไว้กับพี่น้องประชาชนครับ วันนี้มีการประชุมคณะรัฐมนตรีในหลากหลายประเด็นด้วยกันครับมีเรื่องพิจารณาสองเรื่องนะครับแล้วก็เป็นเรื่องแจ้งเพื่อทราบ อีกทั้งหมดสิบเอ็ดเรื่องเป็นเรื่องของการแจ้งเพื่อทราบในข้อมูลต่างๆอีกห้าเรื่องครับเรื่องส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องที่ไม่มีการผูกพันไปยังรัฐบาลชุดต่อไปนะครับก็เป็นที่ตกลงกันตามระบบนะครับว่าคณะรัฐมนตรีที่อยู่ระหว่างการดำเนินการรักษาการเนี่ยนะครับก็จะต้องปฏิบัติภารกิจเท่าที่จำเป็นเพราะฉะนั้นวันนี้มีเรื่องสำคัญหลักๆไม่กี่เรื่องนะครับเรื่องแรกครับที่เป็นเรื่องสำคัญก็คือว่า ถ้าวันนี้คณะรัฐมนตรีไม่พิจารณาครับก็จะเกิดปัญหาตามมาก็คือเรื่องของภาษีมูลค่าเพิ่มหรือว่า แวต เราจะเข้าใจกันดีนะครับว่า เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จริงๆแล้วก่อนหน้านี้เนี่ยมีการประกาศไว้หลายสิบปีเลยนะครับว่าขึ้นไปอยู่ในระดับที่ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่วันนี้เนี่ยที่ประชุมคณะรัฐมนตรีก็ยืนตามมติเดิมนะครับในแต่ละปีก็คือการต่อขยายในการลดราคาภาษีมูลค่าเพิ่ม อยู่ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมต่อไปอีกหนึ่งปีนะครับโดยจะมีผลตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมนี้ไปจนถึงวันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเก้าก็คือปีหน้าครับเพราะฉะนั้นภาษี แวต ก็จะคงไว้ที่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมครับนอกจากนี้เรื่องอื่นๆครับก็จะเป็นเรื่องของการรายงาน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาองค์กรผู้บริโภคเรื่องของกรอบหนี้สาธารณะนะครับเรื่องของการประชุมในการเร่งรัดเบิกจ่ายงบประมาณและก็ผลของการประชุมที่มีข้อผูกพันของรัฐบาลไทยในประชาคมต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นระดับอาเซียนหรือว่าระดับใดในโลกใบนี้ครับและนี่ก็เป็นส่วนของผมนะครับเรื่องอื่นๆจะให้ท่านรองศศิการวัฒนจันทร์ได้ชี้แจงท่านสื่อมวลชนต่อไปเชิญเลยครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีท่านสื่อมวลชนที่รักทุกท่านนะคะและสวัสดีไปยังพี่น้องประชาชนที่กำลังรับชมอยู่ทุกแพลตฟอร์มทางบ้านด้วยค่ะดิฉันศศิการวัฒนจันทร์ค่ะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะวันนี้มีหนึ่งเรื่องสำคัญที่จะมาแจ้งให้ทราบกันนะคะเป็นเรื่องเกี่ยวกับแนวทางการแก้ไขปัญหานมกล่องค้างสต็อกเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและผู้ประกอบผลิตภัณฑ์นมทั่วประเทศค่ะ วันนี้นะคณะวันนี้นะคะคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบแนวทางการแก้ปัญหานมกล่องค้างสต็อกและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องค่ะดำเนินการเนื่องจากชุมนุมสหกรณ์โคนมแห่งประเทศไทยจำกัด สิบห้า แห่งทั่วประเทศนะคะมีปัญหาน้ำนมดิบล้นค่ะและไม่สามารถระบายผลผลิตน้ำนมดิบส่วนเกินออกได้ทั้งหมดส่งผลกระทบต่อเกษตรกรผู้เลี้ยงโคนมและองค์กรเกษตรกรเป็นจำนวนกว้างค่ะ ดังนั้นนะคะจึงต้องดำเนินมาตรการแปรรูปน้ำนมดิบดังกล่าวให้เป็นนมกล่อง ยู เอช ที ค่ะซึ่งก็จะทำให้มีสต็อกนมกล่องคงค้างนะคะจำนวน หนึ่งร้อยสิบสามล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสามร้อยแปดสิบเจ็ด กล่องค่ะซึ่งคิดเป็นมูลค่ารวมประมาณ แปดร้อย ล้านบาทค่ะวันนี้คณะรัฐมนตรีนะคะก็ได้มีมติดังนี้ค่ะหนึ่งก็คืออนุมัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด งบกลางรายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉินหรือจำเป็นนะคะในวงเงิน แปดร้อย ล้านบาทให้กับสองหน่วยงานค่ะหน่วยงานแรกก็คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหรือว่าอปทนะคะจำนวน ห้าร้อย ล้านบาทและให้สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมการศึกษาเอกชนอีกจำนวน สามร้อย ล้านบาทค่ะทั้งนี้เพื่อใช้ในการจัดซื้อนมกล่องค้างสต็อกตามปริมาณจำนวนนักเรียนเพื่อให้นักเรียนได้ดื่มนมในโครงการนมโรงเรียนต่อไปค่ะ และครม.ก็ได้มีมติอนุมัติให้กระทรวงเกษตรสหกรณ์และคณะกรรมการอาหารนมเพื่อเด็กและเยาวชนนะคะเป็นเจ้าภาพในการประสานติดตามการดำเนินงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในวันนี้ค่ะและนั่นก็คือหนึ่งเรื่องจากดิฉันค่ะท่านโฆษกค่ะ
ก็วันนี้ประชุมครม.เรื่องน้อยหน่อยนะครับก็ถือว่าเป็นการประชุมนัดสุดท้ายครับที่ผ่านมาตลอดการทำงานของรัฐบาลนะครับก็ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับการบริหารราชการแผ่นดินเป็นเรื่องสวยงามตามระบอบประชาธิปไตยครับการเป็นทั้งฝ่ายค้านและฝ่ายรัฐบาลย่อมเป็นสิ่งที่เกิดในภาวะปกติตามที่เรามีระบบรัฐสภานะครับก็ผมในฐานะโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ขออวยพรให้กับท่านคณะรัฐมนตรีชุดใหม่รวมทั้งนายกรัฐมนตรีนะครับได้เข้ามาแก้ไขปัญหาและบริหารราชการแผ่นดินอย่างโปร่งใสเป็นที่รักของพี่น้องประชาชนทั้งนี้ทั้งนั้นครับฝ่ายค้านก็จะดำเนินการติดตามตรวจสอบกันต่อไปครับก็อยากจะให้ท่านรองศศิการกล่าวถึงพี่น้องสื่อมวลชนและท่านผู้ชมทางบ้านครับ
ขอบคุณค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านนะคะที่ได้เป็นกระบอกเสียงแล้วก็คอยเป็นปากเป็นเสียงให้กับพี่น้องประชาชนค่ะสื่อมวลชนทำเนียบรัฐบาลนะคะเป็นอาชีพแล้วก็เป็นตำแหน่งที่มีเกียรติมากค่ะเพราะว่า จะต้องเป็นคนที่คอยถามคำถามแทนประชาชนพี่น้องคนไทยทุกคนที่ไม่ได้มีโอกาสเข้ามาอยู่ในทำเนียบรัฐบาลแห่งนี้นะคะก็ในฐานะคนไทยหนึ่งคนค่ะก็ขอขอบพระคุณจากใจจริงที่คอยสอบถามคอยติดตามข้อมูลให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศค่ะแล้วก็ขอให้ทุกท่านรักษาไว้ซึ่งจริยธรรมในการสื่อสารมวลชนที่ดีแบบนี้ตลอดไปค่ะ พบกันใหม่เมื่อ มีคนต้องการเมื่อชาติต้องการนะคะยังไงก็ขอบคุณประชาชนทุกคนมากๆแล้วก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกคนมากๆค่ะ
ครับก็สุดท้ายนะครับขอยุติรายการเสียงจากใจไทยคู่ฟ้าจากทำเนียบรัฐบาลทุกเช้าวันเสาร์เวลา แปดนาฬิกานะครับและนอกจากนี้ครับยังมีรายการที่เกี่ยวข้องกับรองศศิการที่ออกในวิทยุแห่งประเทศไทยในทุกวันเวลา เจ็ดนาฬิกาโดยประมาณนะครับด้วยและนอกจากนี้ครับในทุกแพลตฟอร์มก็คงจะต้องยุติก่อนจนกว่าที่จะมีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่จนกว่าที่จะมีโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีและรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีชุดใหม่เข้ามาทำงานนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับที่ติดตามพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปครับขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นั่นแหละค่ะคุณผู้ชมนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นันนำมาฝากคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ